สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ 6 มีนาคม 2566 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.เดินหน้าผลักดันองค์กรสุขภาวะในโรงพยาบาลของรัฐ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ รองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์นันทวิทย์สิทธิรักษ์ผู้อำนวยการสถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพไทยเฮลท์อะคาเดมี่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.กล่าวว่าการทำงานในปัจจุบันทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมต่างให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร โดยองค์กรจะประสบความสำเร็จและก้าวไปข้างหน้าอย่างไร้ขีดจำกัดหากมีทรัพยากรมนุษย์ที่เก่งงานเก่งคนมีทัศนคติและพฤติกรรมที่เหมาะสม ทางไทยเฮลท์อะคาเดมี่จึงจัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบบริการสุขภาพโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะให้เป็นโครงการต้นแบบพัฒนาศักยภาพการบริการโรงพยาบาลของรัฐ โดยมุ่งเน้นจัดอบรมอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ไทยเฮลท์อะคาเดมี่ค่ะได้ลงพื้นที่ศึกษาบริบทการทำงานรับฟังเสียงผู้ให้และผู้รับบริการนำมาออกแบบกระบวนการอบรมให้เหมาะสม จากข้อมูลระบบร้องเรียนบริการสุขภาพของผู้ใช้โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นพบว่า 1. ผู้ป่วยรอนาน 2. ปัญหาการสื่อสารค่ะเช่นเจ้าหน้าที่บางส่วนค่ะใช้คำพูดไม่เหมาะสมไม่อธิบายข้อมูลให้ครบถ้วน เพื่อลดข้อร้องเรียนการบริการโรงพยาบาลรัฐผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับเครื่องมือเป็นแนวทางสะท้อนความคิดของตัวเองการเป็นผู้ให้บริการควรปฏิบัติอย่างไรสื่อสารอย่างไรให้เข้าใจตัวเองและคนไข้คือการบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ และพฤติกรรมการบริการที่ดีนำไปใช้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆได้อย่างมีความสุขสามารถขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาวะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางด้านนายแพทย์ยุทธการชินโสตผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นกล่าวว่าจากกระแสสังคมที่เปรียบเทียบการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนในฐานะผู้บริหารมองว่าเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ไข แม้ทรัพยากรต่างๆไม่เท่ากันแต่ไม่หมดกำลังใจแสดงให้เห็นว่าผู้รับบริการยังให้ความสนใจและพยายามส่งเสียงช่วยพัฒนาระบบบริการสุขภาพ โดยผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ค่ะมาจากทุกฝ่ายในโรงพยาบาลอาทิ แม่บ้าน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร เภสัชกร แพทย์ พยาบาล เพราะทุกคนมีส่วนสำคัญ โดยจัดกิจกรรมภายในต่อยอด เช่น เสวนาเรื่องเล่าดีๆ จากโรงพยาบาล เติมเต็มใจทั้งผู้ให้และผู้รับบริการ วางแผนจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเป็นระยะ โดยมีไทยเฮลท์อะคาเดมี่ให้คำปรึกษาและให้ข้อเสนอแนะ ทั้งนี้ยังร่วมประชาสัมพันธ์เครือข่ายโรงพยาบาลชุมชนใกล้เคียง ให้จัดอบรมแบบนี้ขึ้น เพื่อสร้างระบบบริการสุขภาพที่ดีต่อไป